สบายดีเนาะพี่น้องปองปายมัสุขุสุคนเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องทาง ยู เอส เอ และก็พี่น้องทางต่างประเทศเนาะบ่ว่าจะเป็นทางประเทศไทยและก็พี่น้องทางประเทศลาวเนาะ มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวคร ออนทัวร์อีกเช่นเก่าเช่นเคยนะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นการตักบาตรเทโวใน สี่โมงเช้าเนาะพี่น้อง ก็คือมื้อวันจันทร์นี่แหละเนาะ ในมื้อเพ็ง พ่อแม่พี่น้องประชาชนก็ ลงมาใส่ บาตรเทโวเป็นจำนวนที่หลวงหลายอยู่เนาะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังจะ ลงเนาะลงใส่บาตร
เทียนอันไผ่มาใหม่หาสะบงหาป้าให้ไหวแล้ว
อืม
เพื่อบาทเลยจังเขามาลำลังยังบ่ทันเต็ม บ่มีคนหลับบ่มีคนหลับบาตร
อันนี้ก็คือเป็นภาพบรรยากาศรวมๆเนาะพี่น้อง ในงานอ่า มื้อวัน อ่าสินสิบห้าเพ็งเนาะพี่น้องเดือนสิบเอ็ด ก็เป็นกงกับมื้อวันจันทร์นี่แหละพี่น้องก็มีการตักบาตรเทโวเนาะพี่น้อง
ทันอยู่มาโลดทันอยู่ ยังหลายอยู่ พูดมันกว้างพูดเต็มหัวซิน อยากไปทางหัวซิมก็ได้เด้อขนาดเด้อยังกว้างอยู่พูด หัวซิมพูดยังว่างหลายอยู่
คืนมาเด้อ
คืนมาเด้อดิ คืนมาเด้อ
เออมันก็จืดอยู่ได้เออ
ลง
เลยลูกเนนก็ได้
เพื่อนน้องรู้
อันนี้เลยก็มา
เออเฮาไปอัน
โยสุขีติกา โยโกภาวะอภิวาทนาสิเลสนิจังโอ ทาปัญจานิโนจ ตา ธรรมาวาทันติอายุวันโน สุขัง ภา ลังอาตาสิเมอาตาสิเมอาติเมตาสัพพะจะเมเปตานัง ทัสสะบุเพกตามานุสาลังนาหิลุนังวาโสโควายาวัญญาปาริเทวนา ยาเอวังติทันติยาตายโยอายันตโคทักขินาทินาสังคันเยสุ ยาสาธานาโสโอปากัมปติโสญาติธัมโมจาอายาเมตสิโตเปตานาบูชาจากาตา ภาลัญจาภิกขุนังมาโนปตินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปากันติ
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิ มินา สกาเล นะ หังพุทธังอภิปูชยา มา อิมินา สกาเล นะ หังธัมมังอภิปูชยา มา อิมินา สกาเล นะ หังสังฆังอภิปูชยา มา อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวาคาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ มายังพันเต วิสุงวิสุงลัคนาทาริยา อิสระเนนัสสหะ ปัญจศีลานิยาจา มา ทุติยมปีมายังพันเต วิ มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
เออใบบัว
พุทธังสรณังคัจฉามิ
อืม
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต่อกันเลยบ่ อืม
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ต่อคุณเริ่มอย่างงาม
สุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เอาทูบลงมาอีกได้ ยับออกมาเออ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
คือต้องไปหาเบิ่งทางข้างนอกเงินครัว
ตา ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อัตุอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิโพธิยันติตัสมาสีลังวิโสธะเย
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อะโหพุทโธ คุณพระพุทธเจ้า